สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริเกศ บุญปานะคะ ฝ่ายค้านคนที่ 4 นะคะ ไอ้ฝ่ายเสนอคนที่ 4 ค่ะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะจะมี 3 เสาหลักก็คือการเมืองสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะคะทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ประเทศไทยถือว่าพร้อมที่สุดนะคะ การส่งออกที่โดดเด่นที่สุดก็คือข้าวนะคะ การส่งออกถือเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ สินค้าทางด้านการเกษตรหลักอย่างข้าวนะคะ เป็นสินค้าที่ทำรายได้ เข้ากับประเทศในแต่ละปีมีมูลค่ามากกว่า หลายแสนล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ การบินถึงจะด้อยกว่าสิงคโปร์นะคะ ก็ช่างไม่เป็นไรค่ะ แต่ประเทศไทยเราอยู่จุดศูนย์กลาง ในอาเซียนค่ะ ประเทศไทยย่อมได้รับผลประโยชน์จากการบิน การคมนาคมขนส่งที่จะเพิ่มมากขึ้นในอาเซียนค่ะ และระหว่างอาเซียนกับจีนและอินเดียมากยิ่งกว่าประเทศอื่นๆค่ะ บริษัทด้านขนส่งนะคะคลังสินค้าปั๊มน้ำมันจะได้รับผลประโยชน์อย่างชัดเจนค่ะ โดยหลักๆนะคะ พวกเราในฐานะประชาชนนะคะ รับฝากไว้นะคะ ข้อ 1 ป้องกันความขัดแย้งและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศสมาชิกนะคะ ข้อ 2 นะคะ ช่วยให้มีการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน รวมทั้งมีกลไกในการควบคุมการทำงานของรัฐบาลที่มีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 3 นะคะ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและแก้ไขปัญหาต่างๆได้มากขึ้นค่ะ ข้อ 4 นะคะ ช่วยให้ประเทศไทยสามารถแก้ไขปัญหาและความท้าทาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ เช่นภัยพิบัติ ยาเสพติด การค้ามนุษย์นะคะ ข้อ 5 นะคะ ช่วยสร้างอำนาจต่อรองแก่ประเทศสมาชิกในเวทีโลกทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองค่ะ ประเทศไทยพร้อม คนพร้อม ใจพร้อม เราพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทิวาพันธ์นะครับ แม้แต่ตัวเล็กๆก็ยังพร้อมนะครับ ท่านตัวใหญ่ๆท่านทำอะไรอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ ผมชอบท่านที่จะมา ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านท่านสุดท้ายนะครับ ท่านบุญยฤทธิ์มหาบุญโญนะครับ ชอบอุดมคติของท่านมาก หัวใจทั้งสองยังว่างแต่ปอดสองข้างมะเร็งตอบแล้ว
โอ้สุดยอดเลยนิมนต์ครับ
ขอ ก็ ขอสวัสดีคณะกรรมการและก็ เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือ ในทาง ที่ทางฝ่ายเสนอว่าพร้อม ผมก็พร้อมเหมือนกันนะครับ พร้อมเห็นด้วยที่จะ ว่าไม่พร้อมนะครับ ก็คือ พร้อมเห็นด้วยที่จะไม่พร้อมเกี่ยวกับการสนับสนุนของท่านนะครับ ก็คือในเรื่องที่พร้อมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง หลายเรื่องนะครับ ที่ถ้าเราเปิดสมมติว่าเราเปิด เราเข้าร่วม อาเซียนนะครับ หรือว่าทางด้านเศรษฐกิจหรือ ก็คือพร้อมในเรื่องอาชญากรรมหรือยาเสพติดนะครับ เพราะว่าคนที่ดีใจที่สุดน่าจะเป็นพวก ชนกลุ่มน้อยนะครับ เพราะว่าก็คือเป็นการค้าเสรีไงครับ ถ้าน้องนึกภาพตามผมนะครับ แล้วก็เหมือนกับ ท่านที่ขึ้นมากล่าวเมื่อกี้นะครับบอกว่าก็คือมีอยู่3เสาหลักนะครับ คือการเมือง สังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ ก็คือ ผมคิดว่านะครับเรายังไม่พร้อมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ เพราะว่า ก็คือ ก็มีเหมือนกับท่านฝ่ายเสนอท่านที่3นะครับ บอกว่า เหมือนเรากับ นำไม้10 ท่อนนะครับ มารวมกัน แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราจะมารวมกันถึง10ประเทศนะครับ ก็คือแม้แต่ประเทศของเราเองยังไม่สามารถที่จะรวมกันได้นะครับ เพราะว่าเรายังมีการแบ่งพรรคแบ่งสีกันอยู่นะครับ ซึ่งผมว่าในกรณีนี้เราไม่พร้อมนะครับ ก็เรื่อง เศรษฐกิจนะครับ ของเราเป็นเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับ คือการส่งออกในการผลผลิตของเราคือข้าวนะครับ ข้าวของเราณตอนนี้นะครับ คือประเทศเวียดนามนะครับ ได้นำหน้าของเราแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ ก็เรื่องสังคม นี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับ สมมุติว่าถ้าสมมติเกิดประชาคมอาเซียนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ มันมีหลายประเทศนะครับ ที่จะเข้ามาในประเทศของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้ความวุ่นวาย ตามมานะครับ แล้วก็ปัญหาอีกมากมายนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ คิดว่า เรายังไม่พร้อม ส่วนที่ท่านบอกว่าพร้อม มันเป็นพร้อม เฉพาะ เกี่ยวกับบางส่วนหรือเปล่า นะครับ ใน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในการสำรวจของเราก็คืออย่างที่ท่าน ฝ่ายค้านได้เสนอ มาแล้วนะครับ เกี่ยวว่า ของเราอยู่ใน อันดับที่8ของประเทศนะครับ นี่แหละครับก็คือความไม่พร้อมของเรานะครับ ส่วนตัวของผมก็ไม่พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
จะเอาอย่างไงจะพร้อมหรือไม่พร้อมนั่นแหละผมก็งงเหมือนกันนะ ผมก็ไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมเหมือนกับท่านส่งอุดมคติมาให้ครั้งแรกเห็นว่า อุดมคติของผมคือสตรีคือศัตรูแม่กูคือสตรีว่าจักไม่ใช่อย่างไร ก็เลยพอได้เอาลงนะงงคือกันนี่ก็เหมือนกัน <laughs> พร้อมหรือไม่พร้อมครับระหว่างฝ่ายเสนอกับฝ่ายค้านห้ำหั่นกันมาจนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วทีนี้เป็นการสรุปนะครับสรุปหัวหน้าแต่ละฝ่ายนะครับผู้ที่จะมาสรุปก่อนก็คือเรียนเชิญนิมนต์หัวหน้าฝ่ายค้าน3 นาทีนิมนต์ครับ
ก็จะขอสรุปนะครับในนามของฝ่ายค้านนะครับ จากทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เล่าขานกันมานะครับจะสรุปก็คือว่า เรายังไม่พร้อมจริงๆครับยกตัวอย่างเช่นข้อพิพาทระหว่างกัมพูชาหรือประเทศไทยเองครับทั้งที่ในกฎบัตรของอาเซียนก็มีระบุเอาไว้อยู่ครับในกฎของการเมืองระหว่างประเทศหรือข้อตกลงความร่วมมือต่างๆที่บอกว่า เพื่อความสงบสุขของภูมิภาคแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินคดีนั้นได้ แต่ทำไมถึงต้องไปใช้ศาลโลกในการตัดสินนั่นหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่ากฎบัตรหรือข้อกฎหมายที่กลุ่มประชาคมอาเซียนตั้งขึ้นมาเองนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่า ประเทศไทยเองหรือประเทศคู่ขัดแย้งก็ไม่ได้ใช้กฎหมายของอาเซียนในการตัดสินแต่ก็ยังพึ่งพิงกฎหมายของสหประชาชาติอยู่ตรงนี้เองครับที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญว่านานาประเทศเขาจะมองเราว่า เรานี่ยังเป็นเด็กน้อย ยังไม่เติบโต หรือแม้กระทั่งความสามัคคีเล็กๆภายในประเทศก็ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้นับภาษาอะไรที่จะรวมกลุ่มกัน ที่จะสามัคคีกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสังคมที่จะสามารถแข่งขันกับสหภาพยุโรปหรือประเทศมหาอำนาจอื่นๆครับ ยิ่งแนวโน้มในอนาคต ประเทศมหาอำนาจเกิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือญี่ปุ่นเองก็ตาม เหล่านี้เองครับ เราจะเสียเปรียบ ต่อนานาประเทศ สวัสดีครับ